พื้นหลังรูปตะข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงให้กระดูกนะฮะด้วยการชกมวยนะครับกระดูกของเราจะแข็งแรงขึ้นได้มันจำเป็นต้องมีแรงต้านนะครับอย่างเป็นการยกเวทหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนะครับ การออกกำลังกายทั่วไปการวิ่งการอะไรเนี่ยมันก็ไม่มี แรงมากพอที่จะทำให้กระตุ้นกระดูกแข็งแรงแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีข้อมูลว่าการออกกำลังกายที่มีความเร็วและแรงนะครับอย่างการเขวี้ยงบอลอย่างการชกมวยหรือว่าการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทกเนี่ยทำให้กระดูกแข็งแรงด้วยดังนั้นวันนี้ผมมา แนะนำนะครับเป็นการฝึกชกมวยนะครับก็เป็นการฝึกหมัดหนึ่ง สองก็คือทำการแยบเอาไปก่อนแล้วก็ทำการต่อยหมัดตรงนะครับอ่ะทีนี้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ท่ายืนนะครับทบทวนก็คือยืนเป็นเท้านำเท้าตามไม่ได้ยืนหันหน้าตรงๆอย่างนี้ถ้ายืนหันหน้าตรงๆอย่างนี้การเคลื่อนที่เราไม่ค่อยดีนะครับเฉียงออกเล็กน้อยน้ำหนักลง ปลายเท้านะครับทิ้งสะโพกไปข้างหลังสักนิดหนึ่งนะครับยกมือขึ้นมาอ่ะคนทั่วไปแตะแก้มไว้ก่อนอันนี้ใช้ในการออกกำลังกายหลังจากนั้นหมัดแรกคือเหยียดแขนที่ขาที่อยู่ด้านหน้าไปครับเวลาต่อยไปเนี่ยจากมือที่ตั้งขึ้นไปด้านบนเนี่ยกลายเป็นชี้ไปด้านหน้านะครับคว่ำมือลงอ่าแค่ขนานพื้นพออย่าบิดอย่าบิดไหล่เยอะนะครับเดี๋ยวทำให้เจ็บเจ็บไหล่ ตรงไปเสร็จแล้วพอเป็นหมัดที่สองเนี่ยดึงหมัดกลับมาพร้อมกับ ปล่อยหมัดที่อยู่ด้านหลังออกไปนะครับ อ่าฉะนั้นคือสังเกตว่าเวลาเราต่อยหมัดที่อยู่ด้านหลังเนี่ยหมัดหมัดแรกเนี่ยคือ มีแค่มีแค่แขนยื่นออกไปแต่คือพอเป็นหมัดหลังเนี่ยถ้าเรามีแต่แขนเราเนี่ยมันจะต่อยได้ระยะน้อยเราจำเป็นที่จะต้องบิดตัว บิดตัวส่งบิดตัวส่งออกไปนะครับอ่าทีนี้ทำตามเลยช้าๆกันก่อนนะฮะ เอ่อเราปล่อยไปเนี่ยหมัดหนึ่งสองคือหนึ่งสองเนี่ยคือนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับเราลองสิบครั้งก่อนละกันช้าๆ
โค้ชเป้งยืนเฉียงไปด้านซ้ายให้เท้าซ้ายก้าวนำอยู่ด้านหน้าเท้าขวาตาม ทิ้งสะโพกไปด้านหลังกำมือทั้งสองข้างและยกมือขึ้นมาไว้ข้างแก้ม ชกหมัดซ้ายออกไปด้านหน้าโดยบิดมือให้คว่ำลงและดึงมือซ้ายกลับมา ชกหมัดขวาออกไปด้านหน้าบิดมือให้คว่ำลงพร้อมบิดตัวไปด้วยและดึงมือขวากลับมา
ทีนี้เอ่อนักมวยเขาอาจจะมีเท้านำเท้าตามเท้าเดียวแต่นี้เราออกกำลังกายเราพยายามฝึกนะครับให้ได้ทั้งสองข้างละกันนะครับอย่าลืมว่าเวลาต่อยหมัดหลังเนี่ยเท้าที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเปิด อ่าเปิดส้นเท้าบิดตามมาด้วยนะครับอ่ะสิบครั้งช้าๆนะก่อนนะครับ
โค้ชยืนเฉียงไปด้านขวา เท้าขวานำ เท้าซ้ายตาม ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง กำมือและยกมือขึ้นมาไว้ข้างแก้ม ชกหมัดขวาออกไปด้านหน้า บิดมือให้คว่ำลง และดึงมือขวากลับ ชกหมัดซ้ายออกไปด้านหน้า บิดมือให้คว่ำลง พร้อมบิดตัวและเปิดส้นเท้าซ้าย บิดเท้าซ้ายตาม และดึงมือซ้ายกลับ
ทีนี้ สิ่งที่อยากให้ท้าทายขึ้นนะครับใครที่ยังไม่มีไม่เป็นไรนะฮะก็ลองไปหาแล้วกันก็จะเป็นตัวกระสอบทรายนะครับเวลาเราไปฟิตเนสหรือว่าบางคนอาจจะซื้อมาตั้งไว้ที่บ้านหรือจริงๆใช้แค่หมอนใช้อะไรก็ได้ให้รู้สึกว่ามีความปะทะนิดนึงแต่คือเราออกกำลังกายเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ต่อยลงไปเต็มแรงให้ทำความ เอ่อให้ต่อยไปเหมือนแตะ อ่าแตะแล้วก็ดึงกลับมาแตะแล้วก็ดึงกลับมานะครับอ่าฉะนั้นเราเริ่มจากวัดระยะก่อนนะครับอ่า แล้วก็เริ่มฮะให้แค่แตะแล้วกลับมาครั้งละสิบครั้งก่อนนะครับ
โค้ชยืนเฉียงไปด้านซ้าย เท้าซ้ายนำเท้าขวาตาม ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง กำมือไว้ข้างแก้ม ชกหมัดซ้ายไปด้านหน้าให้แตะกระสอบทรายและดึงมือซ้ายกลับ ชกหมัดขวาไปด้านหน้าให้แตะกระสอบทรายพร้อมบิดตัวเปิดส้นเท้าขวา บิดเท้าขวาตามและดึงมือขวากลับ
อ่าเสร็จแล้วสลับข้างเพื่อความ balance นะครับอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นการออกกำลังกายสิบครั้งเหมือนกัน
โค้ชยืนเฉียงไปด้านขวา เท้าขวานำเท้าซ้ายตาม ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง กำมือไว้ข้างแก้ม ชกหมัดขวาไปด้านหน้า แตะกระสอบทรายและดึงมือขวากลับ ชกหมัดซ้ายไปด้านหน้า แตะกระสอบทรายพร้อมบิดตัวเปิดส้นเท้าซ้าย บิดเท้าซ้ายตามและดึงมือซ้ายกลับ
สำคัญตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่ากระดูกเราจะแข็งแรงได้จำเป็นต้องมีความเร่งความเร็วฉะนั้นมันเหมือนสะบัด ต่อยไปแล้ว ดึงกลับทันทีต่อยไปแล้วดึงกลับทันทีนะครับช่วงแรกยังไม่จำเป็นที่จะต้องใส่น้ำหนักลงไปนะฮะคือบางคนอาจจะข้อต่อไม่แข็งแรงแต่ทันทีที่เรา เริ่มนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยเราก็ สามารถใส่น้ำหนักตามเข้าไปได้และทีนี้ประยุกต์ให้เป็นการออกกำลังกายนะครับอ่าเราก็อาจจะเลือกทำข้างละหนึ่งนาทีนะครับก็คือต่อยไป ซ้ายนำหนึ่งนาที อ่าพอครบหนึ่งนาทีเราก็ทำการ เปลี่ยนข้างหนึ่งนาทีนะครับอ่านับเป็นหนึ่งเซตนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนเซตมากขึ้นเรื่อยๆก็นอกจากที่ว่าเอ่อจะทำให้กล้ามเนื้อกระดูกแข็งแรงขึ้นแล้วแล้วก็ทำให้ระบบหัวใจนะครับของเราแข็งแรงขึ้นด้วยเช่นกันก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ